รายงานผลการปฏิบัติงานไตรมาส สาม สี่ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ข้าพเจ้านางสาว Hataichanok Thayot ตำแหน่งครูศูนย์การเรียนชุมชน สังกัดศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอดอยหลวง ศูนย์การเรียนชุมชนบ้านทรายทอง ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของที่ว่าการอำเภอดอยหลวง ตั้งอยู่ที่หอประชุมหมู่บ้านทรายทอง หมู่ที่ หก ตำบลปงน้อย อำเภอดอยหลวง จังหวัดเชียงราย ข้อมูลบุคลากรของศูนย์การเรียนชุมชนบ้านทรายทอง โดยมีนางเยาวเรศ พุทธเนตร ครูชำนาญการ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอดอยหลวง นางจิตรการสุตวงศ์ ครู กศน ตำบล นางสาวโจลี่ราชัย ครูอาสาสมัคร และนางสาว Hataichanok Thayot ครูศูนย์การเรียนชุมชน ข้าพเจ้ามีจำนวนนักศึกษาลงทะเบียนเรียน ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน เก้าสิบห้า คน แบ่งเป็นประถมศึกษา สามสิบแปด คน มัธยมศึกษาตอนต้น สามสิบสอง คน และมัธยมศึกษาตอนปลาย ยี่สิบห้า คน นักศึกษาที่เข้าทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน สิบ คน คิดเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กิจกรรมการจัดกระบวนการเรียนการสอนในภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของนางสาว Hataichanok Thayot ครูศูนย์การเรียนชุมชน รายงานผลการปฏิบัติงานวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เข้าร่วมโครงการ สอง เมษายน วันรักการอ่านประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงราย วันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เข้าร่วมงานปอยหลวงฉลองพระธาตุพบโชค วัดแม่เลียบ ทั้งนี้ยังมีกิจกรรมโรงทานศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอดอยหลวง การทำขนมเค้กกล้วย ประชาสัมพันธ์รับสมัครนักศึกษาในภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เข้าร่วมงานอายุวัฒนมงคลครบ เจ็ดรอบ แปดสิบสี่ ปี พระเดชพระคุณพระราชวชิราธิการ หลวงปู่ทวีจิตตคุตโต วันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ตำบลปงน้อย อำเภอดอยหลวง จังหวัดเชียงราย ที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เข้าร่วมงาน พิธีมอบใบประกาศนียบัตรของโรงเรียนผู้สูงอายุตำบลหนองป่ากอ รุ่นที่ หก ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ องค์การบริหารส่วนตำบลหนองป่ากอ อำเภอดอยหลวง จังหวัดเชียงราย วันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร่วมกิจกรรมรดน้ำดำหัว ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดเชียงราย ช่วงเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลงพื้นที่ประชาสัมพันธ์รับสมัครนักศึกษาภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดกิจกรรมสส ปชต ส่งเสริมพลเมืองดีวิถีประชาธิปไตย โดยได้จัดทำแผนการอบรมให้ความรู้ตามหลักสูตร พลเมืองคุณภาพให้แก่คณะกรรมการสส ปชต เพื่อเป็นการพัฒนาศักยภาพในการไปถ่ายทอดให้ความรู้แก่ประชาชน ในตำบลหมู่บ้านนะ องค์การบริหารส่วนตำบลโชคชัย ตำบลโชคชัย อำเภอดอยหลวง จังหวัดเชียงราย ที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร่วมเข้ารับการประเมินสกรตำบลพอเพียงต้นแบบประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร่วมจัดกิจกรรมส่งเสริมความรู้เนื่องในวันคล้ายวันสถาปนา กรมส่งเสริมการเรียนรู้ วันที่ สิบแปด พฤษภาคมของทุกปี ที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร่วมจัดกิจกรรมในงาน องค์การบริหารส่วนจังหวัด สัญจรเชียงรายณ ที่ว่าการอำเภอดอยหลวง จังหวัดเชียงราย วันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร่วมในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือการขับเคลื่อนการจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิตสำหรับผู้สูงอายุ โดยใช้หลักสูตรและแนวทางการจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิตสำหรับผู้สูงอายุ โดยศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอดอยหลวง จังหวัดเชียงราย วันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในพิธีทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศลณ ที่ว่าการอำเภอดอยหลวง จังหวัดเชียงราย วันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร่วมพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือการทำหลักสูตรนวดไทยเพื่อสุขภาพ หนึ่งร้อยห้าสิบ ชั่วโมงณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอดอยหลวง จังหวัดเชียงราย วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร่วมจัดกิจกรรมการส่งเสริมการเรียนรู้ โดยมีกิจกรรมการเรียนรู้ตลอดชีวิต รถส่งเสริมการอ่านเคลื่อนที่การเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง สาธิตอาชีพทำขนมกล้วยน้ำว้า บริการนวดไทยเพื่อสุขภาพ จากผู้เรียนหลักสูตรนวดไทยเพื่อสุขภาพ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอดอยหลวง และประชาสัมพันธ์รับสมัครนักศึกษา ในงานหน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ผอสว ณ วัดแม่เลียบ อำเภอดอยหลวง จังหวัดเชียงราย วันที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เข้าร่วมโครงการศึกษาดูงานเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อมนักศึกษา ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอดอยหลวง และองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำปาง ในระหว่างวันที่ แปดถึงเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร่วมจัดโครงการเศรษฐกิจพอเพียง โครงการทำปุ๋ยหมักสู่วิถีพอเพียง โดยมีวิทยากรจากสำนักงานเกษตรอำเภอดอยหลวงมาให้ความรู้ผู้เข้าร่วมโครงการณ ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลปงน้อย อำเภอดอยหลวง จังหวัดเชียงราย ที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เข้าร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พิธีเจริญพระพุทธมนต์และทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล ณ ที่ว่าการอำเภอดอยหลวง จังหวัดเชียงราย วันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เข้าร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร่วมจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน เรื่องการสร้างอาชีพด้วยห่วงยางยืด ให้แก่ผู้บำบัดยาเสพติด ณ ศูนย์มินิธัญญารักษ์เชียงแสน ดอยหลวง จังหวัดเชียงราย วันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เข้าร่วมโครงการพัฒนาความเป็นพลเมืองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข กิจกรรมอบรมเสริมสร้างความรู้หลักสูตรพลเมืองคุณภาพ โดยสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดเชียงราย ณ โรงแรม ทีคการ์เด้น รีสอร์ท จังหวัดเชียงราย วันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร่วมจัดการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน ภาคเรียนที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ โรงเรียนดอยหลวงรัฐมังคาภิเษก จังหวัดเชียงราย วันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เข้ารับการพัฒนาโครงการพัฒนาสมรรถนะบุคลากรด้านการแนะแนวและให้คำปรึกษา ครูกศน.ตำบล สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดเชียงราย ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ โรงแรมเอ็มบูทีครีสอร์ท อำเภอเมืองเชียงราย จังหวัดเชียงราย วันที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เข้าร่วมการประชุมติดตามและสรุปผลการดำเนินโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนและศูนย์ดิจิทัลชุมชน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมอนุสรณ์กศน.เชียงราย วันที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดกิจกรรมเปิดบ้านส่งเสริมการเรียนรู้ มหกรรมโครงงาน ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอดอยหลวง พระเจ้านางสาว Hataichanok Thayot ครูศูนย์การเรียนชุมชน ขอจบการรายงานผลการปฏิบัติงาน เพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ